ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ท่านใดที่มีธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาท เป็นธนบัตรในรัชกาลที่เก้า ด้านหน้าจะมีพระฉายา สาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็จะมีพระ ฉายาสาธิสลักษณ์ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับละห้าร้อยนี้เป็นธนบัตรที่ระลึก ซึ่งในปัจจุบัน เราจะ พบเจอได้น้อยมาก เนื่องจาก หนึ่งธนบัตรมีมูลค่าสูง และสองประชาชน จะไม่นิยม นำออกมาใช้ ส่วนใหญ่จะเก็บรักษาหรือเก็บสะสมไว้ เป็นสิริมงคล ธนบัตรนี้จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นอีก จากปกติห้าร้อยบาท แต่จะมีราคาเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว แค่มี จุดจุดเดียว สังเกตแค่จุดเดียวก็ทำให้ธนบัตรมี ราคาเพิ่มสูงขึ้น สังเกตที่ด้านหลังหรืออีกด้านของธนบัตร สังเกตจะมีตัวเลข สี่หลัก ที่ขึ้นอยู่ ใต้ลายน้ำ ของธนบัตร ท่านใดที่มีธนบัตรลองหยิบขึ้นมาดูสิครับว่าธนบัตรของท่านมีตัวเลข ที่พิมพ์อยู่ด้านหลังของธนบัตรหรือไม่ และสำหรับท่านใดที่มีแล้วอยากจะขาย สภาพ ธนบัตร ยู เอ็น ซี รับซื้อ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ธนบัตรต้องอยู่ในสภาพใหม่นะครับไม่ยับยุยี่ และช่องทางการติดต่อ ก็อยู่ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ